สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปพิเศษนะคะ ซึ่งสมัยก็ต้องมาบอกกล่าวกันนะว่าดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ มีอยู่สี่ลัคนาราศีด้วยกันค่ะ ที่ถือว่าขยับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดดีกว่าช่วงครึ่งเดือนแรก ดีกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ ส่งผลทำให้สี่ลัคนาราศีที่เราจะกล่าวกันต่อไปนี้ มีความโล่งอกโปร่งใจมากยิ่งขึ้นแก้ปัญหาได้ดีขึ้นทั้งด้านการงานและการเงินเลยทีเดียวค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายน จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าทำไมดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ของคุณจึงปรับขยับดีขึ้นมากกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะเหตุผลประการแรกเลยนั่นก็คือดาวพระพุธค่ะ ซึ่งดาวพระพุธก่อนหน้านี้นะคะ โคจรทับลัคนาราศีเกิดของคุณ ซึ่งการที่ดาวพระพุธโคจรมาทับจุดเกิดทับลัคนาราศีเกิดแบบนี้นะคะ ส่งผลดีค่ะทำให้เจ้าลัคนานั้นมีความคิดความอ่านแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้มากยิ่งขึ้น มีไหวพริบดีมากขึ้น แต่ปรากฏว่าดาวพระพุธที่มาทับตัวนั้น เป็นการเดินผิดปกติหรือว่ามาทับตัวแบบโคจรวิปริตนั่นเองนะคะ ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นมี ผลเชิงลบในเรื่องของการพูดการสื่อสารการเจรจาอาจจะมีเกณฑ์ผิดพลาดหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นในเรื่องของตัวเลขเอกสารสัญญงสัญญาที่มันไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการผิดพลาดในเรื่องของตัวเลขค่ะนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการธนาคารการเงินการบัญชีอย่างเงี้ยต้องเพิ่มความระมัดระวังและรอบคอบแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมานั้นอาจจะมีการแก้ปัญหาค่ะแต่ว่ายังแก้ปัญหาไม่ตรงจุดนั่นเองค่ะพอในระยะครึ่งเดือนหลังนี้นะคะดาวพระพุธได้โคจร เป็นปกติมากยิ่งขึ้น คือเดินดีขึ้นนะคะ ก็จะส่งผลทำให้การเจรจาของชาวลัคนาราศีเมษนั้นราบรื่นมากยิ่งขึ้น ข้อตกลงความชัดเจนก็จะเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้นนะคะ ในช่วงที่ดาวพระพุธโคจรเป็นปกติแบบนี้นะคะ การพูด การเจรจาการสื่อสาร หรือแม้แต่กระทั่งการทำงานที่ต้องออกสื่อออกหน้าออกตา ก็จะเริ่มมีความคล่องตัว ตัวเลขความผิดพลาดก็จะลดน้อยลงค่ะมันก็ไม่ได้หมายความว่าปัญหาและอุปสรรคไม่มีนะคะ ก็ยังมีเกิดขึ้น เพียงแต่ว่าชาวลัคนาราศีเมษนั้นจะรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ดีมากกว่าช่วงที่ผ่านมานั่นเองค่ะประการต่อมาคือจังหวะครึ่งเดือนหลังนี้ดาวพระอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณ ก็จะมีการโคจรยกย้ายราศีด้วยนะคะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์โคจรมาอยู่ในเรือนกดุมภะค่ะ ซึ่งเป็นเรือนของดาวพระศุกร์ ดาวพระอาทิตย์กับดาวพระศุกร์เขาก็ถือว่าเป็นดาวคู่สมพลกันอยู่แล้วนะคะ เป็นดาวคู่มิตรกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นส่งผลที่ดีในด้านการเงินการทองค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษจะมีโอกาสได้รับเงินรับทองมากยิ่งขึ้น การเงินจะคล่องตัวมากยิ่งขึ้น อาทิตย์กับศุกร์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับชื่อเสียง บารมี การนับหน้าถือตา การยกย่องสรรเสริญ ก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมษนั้นได้มีชื่อเสียงค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่ในวงการในสายอาชีพใดนะคะ ก็จะเป็นที่ยอมรับของผู้คนมากขึ้น ผลงานจะโดดเด่นมากยิ่งขึ้น มีเกณฑ์ได้โชค ได้ลาภ มีเกณฑ์ที่จะเกิดเครดิตทางด้านการงาน และจะเกิดเครดิตทางด้านการเงินนั่นเองค่ะ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวปุตตะ ปุตตะกดุมภะคุณจะได้รับโชครับลาภจากบุตรบริวารค่ะ อาจจะเป็นในลักษณะของทางอ้อมก็ได้นะคะ อย่างเช่น ถ้าคุณเป็นเอ่อเจ้าของกิจการ เจ้าของร้านค้า ลูกน้องบริวารของคุณเกื้อกูลดีค่ะ เป็นไม้เป็นมือให้กับคุณดีค่ะ ส่งเสริมคุณผลักดันคุณนะคะ แล้วก็ค่อยเอ่อแล้วก็คอยช่วยคิดช่วยแนะนำแนวทางที่ดีให้กับคุณเนี่ยค่ะ เป็นลักษณะที่มีบริวารที่ดีก็เกื้อกูลเจ้านาย เกื้อกูลผู้ประกอบการได้ดีเลยทีเดียวนะคะ หรืออีกประการหนึ่งใครเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็มีโชคมีลาภจากบุตรบริวารค่ะ หรือบุตรบริวารนั้นนำความภาคภูมิใจมาสู่ตัวคุณและครอบครัวนั่นเองค่ะ และในจังหวะครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและถือเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณนั้นก็โคจรมาเป็นปฐุมเกณฑ์ด้วยนะคะ ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมษมีความโดดเด่นทางด้านการเงินและด้านความรักความสัมพันธ์ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะก่อเกิดรายได้พิเศษ รายรับพิเศษ มีเกณฑ์ที่จะเกิดความคล่องตัวทางการเงิน หมุนเงินได้ดีขึ้น ใครติดขัดก็จะหาทางออกทางแก้ได้ ส่วนเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ตกลงปรงใจ หรือใครที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ถูกใจได้เรียนรู้ เปิดใจคบหาดูใจกันศึกษากันนะคะหรือคนที่มีคู่มีครอบครัวแต่งงานแล้วก็จะเป็นช่วงที่ได้วางแผนครอบครัว วางแผนอนาคตร่วมกันกับคนรักคู่รักนั่นเองค่ะ ก่อนหน้านี้ดาวพระเกตนะคะ เดิมอยู่ในเรือนอริ จังหวะนี้ดาวพระเกตก็จะออกจากเรือนอริแล้วนะคะ ศัตรูคู่แข่ง อุปสรรคปัญหาก็จะค่อยๆเบาบางทุเลาลง ชาวลัคนาราศีเมษหลายๆคนนะคะ ก็จะรู้สึกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย แม้ว่าดวงจะขยับดี แม้ว่าหลายๆสำนักก็จะบอกว่าชาวเมษดวงเปิดเนี่ย ซึ่งตัวสมัยเองก็บอกเหมือนกันว่าชาวลัคนาราศีเมษดวงเปิด แต่มันเปิดพร้อมกับปัญหาและอุปสรรคค่ะ หมายถึงดวงชะตาเปิดจริงไหมเปิดค่ะ แต่ไม่ได้เปิดแล้วมาเจอเส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบนะ พอดวงเปิดเนี่ยมันเจอเส้นทางที่ขรุขระค่ะ เจอเส้นทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อค่ะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีคดเคี้ยว มันอาจจะต้องออกแรง มันอาจจะต้องใช้สติใช้ปัญญาเพิ่ม มันอาจจะต้องเจอกับการต่อสู้ที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น มันเลยทำให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นค่อนข้างเหนื่อย แต่การเหนื่อยของคุณนะคะ จะไม่ต้องบอกตรงนี้ไว้เลยว่าการเหนื่อยของคุณจะสำเร็จเป็นผลค่ะนะคะ จะออกดอกออกผลให้คุณได้เก็บเกี่ยวอย่างแน่นอนไม่ต้องกังวลไป ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ จะมีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยและก้าวหน้าขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ก็ต้องขออวยพรอวยชัยนะคะ ให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทาน และอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะคะ สิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณนั่นเองค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ